วัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่มีกล่องสุ่มแต่ตัวนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เฮ้ย มาได้ไงอะ เฮ้ยอยากได้พอดีเลย มาทำหน้ากล้องเราทำไมเนี่ย นี่ค่ะทุกคนนี่น่ารักมากชื่อ น้องน้องคูโรมีกับไมเมโลนะคะ ตัวแบบมันก็จะมี1 2 3 4 5 6ตัว secret ก็คือ7นะคะนี่ตัว secret อันนี้แน่นมากเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว secret ตัวกล่องมันจะแน่นๆน่ะอาจจะเป็นถุงเชื้อได้นะคะมาแกะกันเลยฮะ
แล้วหนูอยากได้ตัวไหนอ่ะอยากได้ตัวไหนซื้อไว้ให้อยู่
ตัวสีชมพูมากเลยค่ะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ตัวสีชมพูก็ไม่เป็นไรนะคะชอบทุกตัวเลยค่ะหมดนี่เลยมาแล้วแกะกันเลยได้ตัวไหนก็คือเอาตัวนั้นไปเลยค่ะพี่ชอบมาก รู้เปล่าว่าพี่ใส่เสื้ออะไร เสื้อกล่องสุ่ม แกะกันเลยใช่ไหมล่ะมา มีการ์ดไหมเนี่ย
เดี๋ยวพ่อดูการ์ดก่อน
แป๊บนึง
เดี๋ยวพ่อดูการ์ดก่อนว่าหนูจะให้ถูกห้ามดูการ์ด
เฮ้ยหนูขอดูถุงนี้ก่อนเฮ้ยอะไรวะอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็
ตัวอะไรอ่ะ
หนูอยากได้ตัวไหนนะไหน
เดี๋ยวจะ
บอกเพื่อนๆว่า
เอาตัวไหนก็คือเอาตัวนั้นไปเลย
หนูอยากได้ตัวไหน
หนูว่าได้ตัวนี้พี่ว่าได้ตัวนี้แน่
ไหนตัวริมใช่ไหม
ตัวนี้แหละ
อ่ะแกะดูดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ใส่แมสแป๊บนึง
มาแกะว่า
คุณพ่อนับ3 2 1เริ่มนะ
3 2 1
เอ้ายังไม่ได้
เปิด
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย เอาหนูก่อน ตัวที่หนูอยากได้ป่ะ
ตัวที่อยากได้พอดีเลย
เนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย โอเคไม่ได้ตัว secret ก็ดีนะคะทุกคนคุ้มอยู่
อ่ะ ตอนหนูอยากได้ตัวนี้เหรอเขาจะได้ตัวนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมพูดผิด เฮ้ยสวยอยู่ทุกคน แบบล่างก็คือ นี่ค่ะ มาเดี๋ยว
แกะให้เอาแกะเองอ่ะ
ดูแกะเองนี่มันจะมี ลูกโป่งมาให้นะคะมองไม่เห็นเลยค่ะทุกคน แกะไม่ออกนะคะทุกคนน่ารักมากเลยโอ้โห
ตัวเนี้ยคุ้มมีลูกโป่งตัวอื่นไม่มีลูกโป่งนะ
ตัวนี้ ไม่คุ้ม
ตัวเนี้ยคุ้ม
ตัวอื่นไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดตัวนี้คือคุ้มมาก หนูนึกว่าได้ตัว secret เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดตัว secret คือตัวพิเศษ ตัวพิเศษมากเลยค่ะทุกคน นี่ ลูกโป่งเดี๋ยวพี่ใส่เองนะคะ
เดี๋ยวก่อนนี่ทำให้
แบบไหนอะ แบบนี้เหรอ ดูการ์ด <laughs> นี่คือการ์ดแข็งมากเลยค่ะ แต่ดูไอ้ข้างหลังดูฟัน ดูฟันตัวนี้ ดูฟัน อีอุ๊ย
อุ้ย มันหนักอ่ะมันจะถือไหวเหรอ
คือ มันหนักมากเลยค่ะทุกคน หนักสุด
เนี่ยระวังตกอ่ะ
ๆนี่ค่ะทุกคนนี่ อุ๊ยอ้าว
เห็นป่ะ
เดี๋ยวไหนหนูลองทำเองสิ
นี่ตรงนี้เอาตรงนี้ไว้ใส่นี่นะ
ตรงนี้เหรอ
หนูใส่ไม่เป็นหรอก
อ๋อ
มันยาก
หนูทำเป็น แบบนี้ใช่ปะ แบบนี้ไง
ไม่ต้องใส่ก็ได้โชว์เร็ว อืม
แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ บ๊ายบาย